สาลิกามาคุย Magpie Talk กับผมออฟชัยนนท์ครับ วันนี้เรามาคุยกันหลังเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้1-0ท่ามกลางดราม่าเรื่องของผู้ตัดสิน เรื่องของ VAR เรื่องของไคฮาแวตส์เรื่องของบรูโน่กิมาไรส์โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และในมุมมองของผม ผมคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆแล้วครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาหน่อยครับอยากอ่านความคิดเห็นของทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลของนิวคาสเซิลแฟนบอลของอาร์เซนอลหรือว่าคุณจะเป็นแฟนไหนก็แล้วแต่ที่อาจจะหลงเข้ามาได้ฟังคลิปนี้นะครับยังไงคอมเมนต์กันมาได้ คือเกมที่นิวคาสเซิลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเฉือนอาร์เซนอลไป1-0เนี่ยเอาเป็นว่าตัดเรื่องดราม่าทั้งหมดออกไปก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่นิวคาสเซิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ช่วยกันเล่น ช่วยกันไล่ ช่วยกันรุก ช่วยกันรับ ช่วยกันทุกอย่างได้ดีมากนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่โดดเด่นมากในเกมวันนั้น แม้ว่าเราจะขาดผู้เล่นตัวหลักไปเกือบ 10 รายนะครับ อย่าลืมว่านิวคาสเซิลลงเล่นในเวลานี้เนี่ยคือไม่มีตัวหลักที่บาดเจ็บติดโทษแบนต่างๆนานาเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าสุดยอดแล้วกับผลงานในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับก็ต้องให้เครดิตนักฟุตบอลนิวคาสเซิลหลายคนนะครับคนหนึ่งที่ผมอยากจะชื่นชมเป็นพิเศษก็คือโจลินตันครับคุมแดนกลางของอาร์เซนอลได้อยู่หมัดเลย ประกอบกับอาร์เซนอลไม่มีตัวทะลุทะลวงอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดไม่มีหน้าเป้าอย่างกาเบรียลเชซุสก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในเกมรุกของพวกเขาเนี่ยมันด้อยลงไปนะครับส่วนของเราเนี่ยโอเคแหละแม้ว่าเราจะขาดตัวหลักไปหลายคน แต่ต้องยอมรับว่าเกมวันนั้นโจลินตันยอดเยี่ยมจริงๆครับด้วย physical ด้วยพละกำลังของเขาเนี่ยบู๊กับกองกลางอาร์เซนอลได้แบบมันมากๆนะครับเกมรับของเรายอดเยี่ยมมากครับฟาเบียนแชร์กับจามาลาเซลลูกกลางอากาศเก็บเรียบนะครับอาร์เซนอลแทบจะเจาะเข้าไปไม่ได้เลยโดยเฉพาะหลังจากที่เราได้ประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายอยากจะชื่นชมติโน่ลิฟราเมนโตที่ลงมาในครึ่งหลังแทนที่ของแดนเบิร์นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บไปอีกคนเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาติโน่เนี่ยมายืนแบ็คขวาขยับทริปเปียไปยืนแบ็คซ้ายเนี่ยโอ้โหเนียนตามากครับลิฟราเมนโตดวลกับมาร์ติเนลลี่มันจริงๆแทบจะเก็บมาร์ติเนลลี่นี่เงียบเลยนะครับอาจจะมีหลุดไปบ้างนิดหน่อยแต่น้อยมากครับโดยรวมผมประทับใจติโน่ลิฟราเมนโตมากๆนะครับส่วนคีแรนทริปเปียครับพอโยกไปอยู่ทางซ้ายก็จัดการบุกโยซาก้าได้อยู่หมัดนะครับกลายเป็นว่าเกมรุกของอาร์เซนอลเองก็ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะเจาะเกมรับของเรานะครับในเมื่อฝ่ายหนึ่งทำประตูได้อีกฝ่ายทำประตูไม่ได้ก็เลยจบที่ผล1-0เราคว้า3คะแนนได้สำเร็จนะครับ
และคลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วย Suzuki ครับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อ กับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อด้วยกัน 3 ต่อที่ว่ามีอะไรบ้างเราขึ้นไว้ให้เห็นที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสามารถไปตามกันต่อได้ขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับ
ทีนี้มาพูดถึงประเด็นดราม่าหลักๆในเกมนี้กันหน่อยเริ่มจากกรณีที่ 1 กรณีของไคฮาแวร์ตซ์ที่ไปเสียบใส่ชอนลองสตาฟในช่วงครึ่งแรกแล้วก็เกิดการกรูเข้าไปประท้วงของผู้เล่นนิวคาสเซิลนะครับ คือฮาแวร์ตซ์เนี่ยโดนแค่ใบเหลืองผู้ตัดสินไปเช็ค VAR แล้วนะครับก็พบว่ามันไม่รุนแรงพอที่จะเป็นใบแดงนะครับแต่ผู้เล่นนิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าเสียสมาธิแล้วก็เสียท่าก็ว่าได้นะครับเพราะว่ากรูเข้าไปประท้วงจนโดนไป3ใบเหลืองซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะครับกลายเป็นว่าใบเหลืองเดียวของฮาแวร์ตซ์นะครับแลกมากับ3ใบเหลืองของผู้เล่นเราที่ไปประท้วงอันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับต้องช่วยกันเตือนนะจูนสติกันหน่อยนะครับว่ากฎพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยในเมื่อเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับกัปตันอย่างลาเซลอาจจะต้องวิ่งเข้ามามีบทบาทเร็วกว่านี้หรือว่าแข็งกว่านี้นะฮะจริงๆวันนั้นเนี่ยช็อตนั้นเนี่ยลาเซลก็วิ่งมาแล้วนะแต่ว่าลาเซลมาแข็งขึ้นก็คือตอนที่โดนไปแล้ว3ใบเหลืองอะไรแบบนี้ซึ่งมันอาจจะหลุดกันไปหน่อยใช้คำนี้แล้วกันนะครับส่วนประเด็นว่ามันจะเป็นแดงไหมเนี่ยคือถ้าดูภาพนิ่งเนี่ย มันน่าจะแดงใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปดูคลิปเนี่ยภาพเคลื่อนไหวเนี่ยผมก็ยอมรับนะตอนแรกที่ยังไม่เห็นภาพช้าเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะแดงแต่พอเห็นภาพช้าแล้ว มันเหลืองเข้มๆอ่ะถ้าถามผมนะอันนี้เอาแบบไม่เข้าข้างใครเลยนะคือทุกท่านก็รู้ว่าผมเชียร์นิวคาสเซิลนะแต่ว่ากรณีของฮาแวร์ตที่ไปเสียบลองสตาฟเนี่ยผมว่าเหลืองเข้มๆนะคือหาว่าให้แดงได้ไหมเนี่ยมันอาจจะแรงไปแต่เหลืองนี่มันก็ พอได้นะครับมันอาจจะแบบออกส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะก็คือความเห็นของผมนะว่าจริงๆเหลืองก็โอเคนะครับแต่ถามว่าแดงได้ไหมเนี่ยผมว่าแดงก็ได้นะแดงก็ได้เหลืองก็ได้แต่พอมันแดงก็ได้เหลืองก็ได้เนี่ยมันก็เลยมีข้อถกเถียงกันไงมันก็ขึ้นกับดุลพินิจของผู้ตัดสินนะแล้วก็ VAR ด้วยนะครับนี่คือจังหวะที่1จังหวะที่2ก็คือว่าบรูโน่มือต่อยคืออันเนี้ยผมขออนุญาตนะวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาจริงๆนะเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกกับกรณีของบรูโน่ กิมาไรส์ที่ไปออกไม้ออกมือแบบนี้เนี่ยเราเคยเห็นมาเนี่ยอย่างน้อยใน 2-3 ครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นช็อตที่ไม่ควรเล่นเด็ดขาดแล้วถ้ามุมมองของผมสมมุตินะในมุมกลับกันมีผู้เล่นอาร์เซนอลมาทำแบบที่บรูโน่ทำ กับนักเตะของเราอ่ะ ผมรู้สึกว่าน่าจะแดงนะ อ่ะเราเองก็คงจะไม่พอใจสมมุติในมุมกลับกันถ้าจอร์จินโญ่ไปต่อยหัวบรูโน่ กิมาไรส์เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนใบแดงใช่ไหมครับช็อตนั้นเนี่ยผมว่าใบแดงได้ไหมได้เลยถ้าดูจากเจตนาแต่ถ้าผู้ตัดสินดูว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะการเข้าปะทะแย่งบอลปกติดูแล้วไม่เจตนาก็มีสิทธิ์ที่จะปล่อยผ่านเพราะว่า VAR เนี่ยเช็คได้เฉพาะใบแดงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถกลับมาแจกใบเหลืองหรืออะไรให้กับบรูโน่ กิมาไรส์ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนและอยากจะบอกกับบรูโน่ กิมาไรส์ก็คือว่าหยุดเล่นแบบนี้สักทีเพราะมันเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเองนั้นโดนใบแดงแล้วจะทำให้ทีมลำบากเหลือ10คน เข้าใจว่า passion อารมณ์ร่วมเราสูงกว่าคนอื่นเป็นคนที่อินเป็นคนที่แบบ ปลุกใจทุกคนได้ดี แต่ต้องคุมสติต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับอย่าไหลไปตามเกมจนลืมแท็กติกหรือมันหลุดจนเกินไปขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะสำหรับมือไม้ของบรูโน่ กิมาไรส์นะฮะเพราะว่าเอาตรงๆถ้าเจอผู้ตัดสินเฮี้ยบๆเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์โดนใบแดงได้นะช็อตนั้นแล้วจะทำให้เราเสียเปรียบอย่างมหาศาลทั้งที่เกมของเราไม่ได้เป็นรองอาร์เซนอลเลยนะฮะเกมวันนั้นนี่ บอกตรงๆว่าเครียดมากเพราะว่ามันสูสีมากแล้วมันออกได้ทั้ง3หน้า ดูไปก็เครียดดูไปก็ลุ้นไปไม่รู้ใครจะยิงใครก่อนหรือใครจะโดนใบแดงก่อนมันเดือดเหลือเกินนะสมศักดิ์ศรีของการเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆนะครับสำหรับเกมในวันนั้นอ่ะมาถึงช็อตปัญหาก็คือช็อตประตูชัยของเรานะครับช็อตนั้นเนี่ยโอเคจังหวะแรก เอางี้ก่อนจะไปพูดถึงช็อตปัญหาดราม่าเนี่ยผมขออนุญาตพูดแบบนี้ก่อนผมชื่นชมก่อน1ผมชื่นชมโจวิลล็อกที่ขยันตามไปเก็บบอล จังหวะนั้นแล้วโยนกลับมา ชื่นชมโจวิลล็อกมากๆการที่เอ็ดดี้ฮาวเลือกเปลี่ยนโจวิลล็อกลงมาเลือกเปลี่ยนตัวในเกมวันนั้นผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ถูกต้องนะโจวิลล็อกจาคอบเมอร์ฟี่ที่เปลี่ยนลงมาแทนที่ของวิลสันแล้วก็มิเกลอเมรอนเนี่ยคือดูแล้วก็เป็นจังหวะของการเปลี่ยนตัวที่ถูกต้องนะครับแม้ว่าเมอร์ฟี่จะประสบปัญหาอาการบาดเจ็บไหล่หลุดซ้ำไปอีกรอบแต่ว่าฮาวก็บอกแล้วว่าเป็นความประสงค์ของเจ้าตัวที่พร้อมจะลงสนามเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็รับสภาพไปเมอร์ฟี่เจ็บไป3เดือนนะไหล่หลุดนะฮะแต่ว่าช็อตนั้นเนี่ยโอเค1คือผมชมเอ็ดดี้ฮาวก่อนว่าผมว่าเปลี่ยนตัวได้ดีนะครับถูกจังหวะเวลา2คือชมโจวิลล็อกที่ขยันตามไปเก็บบอลแล้ว cross เข้ามา3คือคนที่น่าตำหนิที่สุดจากช็อตนี้ถ้าไม่ใช่กรรมการ VAR หรืออะไรนะฮะจริงๆผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลของนิวคาสเซิลหรือว่าอาร์เซนอลเนี่ยเห็นตรงกันว่าคนที่ผิดพลาดจังหวะนี้คือดาวิดรายานะโกของอาร์เซนอลที่ออกมาตัดบอลวืดตัดบอลไม่ได้ถูกไหมฮะคือถ้าจังหวะนั้นเนี่ยรายาตัดบอลได้จบแล้วฮะใช่ไหมมันก็จะไม่มีปัญหาไม่มีดราม่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วนะแต่ว่ารายาวืดไงฮะ ออกมาวืดแล้วต้องยอมรับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดาวิดรายาพลาดผมเป็นแฟนของนิวคาสเซิลแต่ผมเห็นรายาตั้งแต่ย้ายมานี่พลาดกี่ครั้งแล้วแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจว่าจะไป drop อารอนแรมสเดลทำไมทั้งที่แรมสเดลในฤดูกาลที่แล้วกับอาร์เซนอลคือ เขาทำอะไรผิดนะเขายอดเยี่ยมมากๆด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่แรมสเดลได้รับในฤดูกาลนี้หรือแล้วคนที่มาแทนถามว่าดีกว่าแบบว้าวอย่างนี้เลยไหมดีกว่าแบบโหมันต้องคนนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะใช่ไหมฮะคือราย่าก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับโอเคลูกเท้าอาจจะดีกว่าแต่ว่าเฮ้ยความผิดพลาดที่ราย่าก่อเนี่ยบวกลบคูณหารกันดูแล้วเนี่ย คือผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นแรมสเดลที่มีโอกาสได้ลงสนามมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับช็อตนั้นเนี่ยถ้าตัดดราม่าทุกอย่างออกเนี่ยคนที่ควรจะโดนตำหนิคือดาวิดรายาที่ตัดบอลพลาดอ่ะมาถึงจังหวะปัญหาและ1บอลออกไหมอ่ะมีภาพจาก beIN Sport ให้เห็นแล้วนะครับในภาพมุมสูงว่ามันยังไม่ออกอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลย2ล้ำหน้าไหม เรื่องนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นลูกฟุตบอลว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่มันตีเส้นไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องยกประโยชน์ไปอย่างที่หลายๆสื่อลงไปแล้วนะครับ 3เอามาถึงจุดที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็คือว่าโจลินตันฟาวกาเบรียลมากันเยสไหมถามผมนะตอนที่ผมเห็นผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วก็ดูภาพช้าแล้วก็รอกันอย่างยาวนานเนี่ยผมคิดในใจนะว่ามีสิทธิ์จะโดนริบคืนแต่ตอนนั้นผมก็พิมพ์กราฟิกเอาไว้ว่าเราจะได้ประตูนะคือผมคิดว่าดูแล้วมีโอกาสฟาวมากกว่าไม่ฟาวอ่ะถามผมนะผมรู้สึกว่ามันมีโอกาสฟาวมากกว่าไม่ฟาวแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินซึ่งกฎที่ทางพรีเมียร์ลีกเอามาใช้เนี่ยให้อำนาจผู้ตัดสินในสนามในเมื่อผู้ตัดสินในสนามเนี่ยไม่ได้เป่าว่าเป็นฟาวพอไปเช็ค VAR ปุ๊บก็นั่นแหละฮะอย่างที่เห็นแล้วทาง VAR ก็อาจจะมีน้ำหนักในการทักท้วงที่ไม่มากพอก็กลายเป็นว่ามันไม่ฟาวในเมื่อผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวแล้วเราจะบอกว่าฟาวมันก็คงจะกระไรอยู่แต่ถามว่าวินาทีตอนที่ดูภาพช้าผมรู้สึกว่าฟาวไหมฟาวมันมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์กับทุกคนคือถ้าเป็นในลีกอื่นเช่นไทยลีกลาลีกาสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันหรือกาโชเซียเนี่ยผมว่าช็อตนี้ 100% คือฟาวแน่นอนครับแต่พอเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณเห็นมาตรฐานหรือว่าการตัดสินของผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกไหมคือเขาจะเป่าฟาวยากกว่าชาวบ้านเขาอะคือจังหวะเบียดจังหวะผลักจังหวะ tackle กันเนี่ยในพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยเป่าอะมันเป่ายากอะเพราะฉะนั้นถ้าเอามาตรฐานของการตัดสินในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอกาสที่ลูกนี้จะเป็นฟาวไหมผมว่าไม่อันนี้ว่ากันแบบตามตรงนะทุกคนเห็นต่างจากผมได้นะครับแต่ความเห็นผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถามว่าให้ฟาวได้ไหมได้คือถ้าสุดท้ายลูกนี้นิวคาสเซิลจะไม่ได้อะผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะก็ฟาวได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับหรือถ้าจะได้ก็ได้เหมือนกันในมุมกลับกันสมมุติถ้าอาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูในลักษณะแบบเดียวกันแบบเนี้ยผมก็คงจะรับได้ในทั้งสองแง่เหมือนกันว่า ถ้ามันเป็นประตูก็โอเคก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของนิกโป๊ปสมมติโป๊ปออกมาตัดบอลแบบที่รายาทำอ่ะก็คือโป๊ปพลาดไงก็เลยบอลก็เลยเลยมาใช่ไหมฮะอันนี้คือรายาพลาดบอลก็เลยเลยมาถึงโจเลนตันถึงกอร์ดอนยิงเข้าไปอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับแต่ทีเนี้ยประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าล่าสุดเนี่ยทางพรีเมียร์ลีกนะครับก็ได้ให้เดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินเนี่ยเป็นคนอธิบายในจังหวะนี้แล้วซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยทางกาลาเกอร์ก็ได้อธิบายทั้งหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวะของโจวิลล็อกไปเก็บบอลที่มุมธงว่าลูกฟุตบอลต้องออกจากเส้นแบบเต็มใบช็อตนั้นเนี่ยพอได้เห็นจากหลายๆมุมเนี่ยความจริงแล้วมันยังมีบางส่วนที่อยู่คาบเส้นเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา 2 จังหวะของแอนโทนีกอร์ดอนก้ำกึ่งว่าจะล้ำหน้าหรือไม่ ตรงเนี้ยทางกาลาเกอร์ก็อธิบายว่าไม่สามารถหาแนวตีเส้นเพื่อหาจุดล้ำหน้าได้เลย มันถูกบังมิด เนี่ยฮะมันก็เลยยกประโยชน์ไปและ 3 จังหวะที่โจเลนตันเหมือนว่าจะไปผลักกาเบรียลมากันเยสหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยทางกาลเกอร์อธิบายนะครับว่าผู้ตัดสินในสนามไม่ได้คิดว่าเป็นการทำฟาวล์ ส่วนทีม VAR ก็ไม่คิดว่ามีการสัมผัสที่รุนแรงพอที่จะแย้งผู้ตัดสินในสนามเพราะฉะนั้นก็เลยยึดคำตัดสินในสนามคือผู้ตัดสินในสนามอย่างแอดเวลไม่ได้เป่าว่าเป็นการฟาวล์เห็นไหมฮะ นี่คือคำอธิบายเพราะฉะนั้นนี่คือข้อสรุปทั้งหมดทั้งมวลของเกมที่นิวคาสเซิลเฉือนอาร์เซนอลไป1-0นะครับนำมาซึ่งโอ้โหมิเกลอาร์เตต้านี่เดือดมากๆนะอาร์เตต้าบอกเลยนะครับบอกว่าเราไม่สมควรแพ้ในเกมนี้เราแพ้เพราะการตัดสินมันน่าอับอายน่าขายขี้หน้านี่คือลีกที่ดีที่สุดในโลกผมอยู่ในประเทศนี้มา20ปีแต่ตอนนี้ผมรู้สึกละอายใจมันคือความอัปยศด้วยเหตุผลหลายอย่างลูกนั้นมันไม่ใช่ประตูแล้วล่าสุดคุณผู้ชมอาร์เซนอลออกแถลงการว่าพวกเขาสนับสนุนมิเกลอาร์เตต้าเรื่องบทสัมภาษณ์โจมตีผู้ตัดสินนะฮะแต่ปรากฏ3กูรูชื่อดังอย่างแกรี่เนวิลเจมี่คาราเกอร์แล้วก็ไมเคิลโอเว่นทั้ง3คนออกมาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อาร์เซนอลได้แถลงการออกมาหรือบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับส่วนความเห็นแบบเต็มๆของทั้ง3คนเนี่ยผมลงเอาไว้ในเพจให้เรียบร้อยแล้วนะครับลองไปอ่านดูได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าถือว่าจบนะประเด็นดราม่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อว่าหลังจากนี้เนี่ยทางคณะกรรมการผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกหรือว่าพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยจะมีบทลงโทษสจวตแอตเวลผู้ตัดสินในเกมนี้ออกมาหรือไม่นะครับเพราะว่าหลายคนก็บอกแล้วเฮ้ยนี่นิวคาสเซิลซื้อ VAR ไปแล้วหรือเปล่า ซาอุซื้อพรีเมียร์ลีกไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายอ่ะผมว่านะการตัดสินที่ยังใช้ดุลพินิจของคนเนี่ย สุดท้ายมันมีคนที่ได้เปรียบและเสียเปรียบวันยังค่ำแล้วถ้าเกิดว่ามาตรฐานยังเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีทีมอื่นก็จะต้องโดนอีกหรือแม้กระทั่งทีมผมเองทีมเราเองนิวคาสเซิลเองก็ต้องโดนฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ที่พรีเมียร์ลีกต้องรีบสังคายนาแล้วแหละว่าจะเอาอย่างไรกันดีกับมาตรฐานการตัดสินนะครับนี่คือทั้งหมดของสาลิกามาคุยใน EP นี้นะครับเกมต่อไปเราจะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งดอร์ทมุนด์โมเมนตัมกำลังแย่เลยเพราะว่าแมตช์ล่าสุดเจอบาเยิร์นบุกมาถล่มคาบ้าน 4-0 แพ้นัดแรกในลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนิวคาสเซิลของเราถือว่าโมเมนตัมกำลังยอดเยี่ยมคว่ำมาทั้งแมนยูและอาร์เซนอลแต่เราต้องไปเยือนดอร์ทมุนด์เกมนี้จะเป็นอย่างไรเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ